สวัสดียามบ่ายครับพี่น้อง สวัสดี ในวันที่อากาศร้อนๆแดดเปรี้ยงๆ <laughs> นครนายกฝนไม่ตกมา ห้าวันแล้วครับห้าวันแล้วที่ฝนไม่ตกก็โอเค นะตกแฉะมาหลายๆวันมาไม่ตกซะบ้างก็ดี นะครับวันนี้ ก็มี ความรู้ มา ไม่ไม่ไม่เชิงว่าความรู้นะครับวันนี้ท่องท่องเว็บไป นะท่องเฟซไปเรื่อยๆก็ไปเจอประเด็น ไปเจอประเด็นของน้องท่านหนึ่งครับน้องท่านหนึ่งที่เขา มีฟาร์มใหญ่นะครับมีฟาร์มใหญ่แล้วก็เปิดรับ เปิดโครงการนะครับไม่ท้องไม่กลับบ้านเหมือนซันดาฟาร์ม นะก็ น้องเขาก็บ่นมาว่า อ่าจะต้องขอปิดโครงการก่อน เนื่องจากไม่คุ้มทุน นะครับไม่คุ้มทุนแต่น้องก็บอกว่าขาดทุนนะนะแต่ว่าเอ่อเราไม่ใช้คำว่าขาดทุนกันดีกว่า ขอใช้คำว่าไม่คุ้มทุน นะครับประเด็นเหล่านี้ครับมันเกิดเรื่องมา นานแล้ว ตั้งแต่สมัยน้องเขายังไม่เปิดฟาร์มด้วยซ้ำไปตั้งแต่น้องเขายังไม่เข้าวงการด้วยซ้ำไป นะรุ่นเก่าๆรุ่นเดอะๆที่ มีพ่อควายดังๆนะครับพ่อควายดังๆแล้วก็เปิดรับโครงการไม่ท้องไม่กลับบ้านอ่าไม่ท้องเอ่อท้องอ่าโครงการสี่สิบห้าวันเธอท้องอะไรเงี้ยครับนะ ก็เยอะไป นะแล้วก็ บางที่นะครับบางที่บางแห่ง จัดการ ไม่เป็นจัดการไม่ดีพอ ปล่อยให้ควายที่เขาเอามาฝากเลี้ยงผอม นะครับผอมยันทุกวันนี้เจ้าของควายกับเจ้าของโครงการยังไม่ไม่คุยด้วยกันก็ยังมีเลยครับนะลูก คนที่รู้จักกับผมนี่แหละนะครับคนที่คุ้นเคยกันนี่แหละคือเปิดโครงการแล้วคำนวณตัวเองไม่ คำนวณกำลังตัวเองไม่ดีพอไม่รู้ว่ากำลังตัวเองพอไหม มีควายมากเกินไปไหมไหนๆก็ควายตัวเองก็เยอะอยู่แล้วแล้วควายที่รับเข้าโครงการมาก็เอามายืนลงเอามาปล่อยฝูงก็ไม่ได้มาปล่อยฝูงก็กระทบนะกระทบกับ ควายตัวเอง มันหลายเรื่องนะครับมันหลายเรื่อง อย่างผมเองเนี่ยผมเองผมก็รับโครงการรับทำโครงการ พอเอามาปล่อยเข้าฝูงผลที่ได้คืออะไรครับ ควายตัวเองแท้งลูก แท้งเพราะอะไรครับ แม่เหลืองเนี่ยเป็นควายที่ดุ เป็นควายที่นิสัยก้าวร้าวแล้วก็เป็นควายที่หวงถิ่น ใครจะเข้ามานี่นางจะต้องเป็น ลูกพี่ ไล่ขวิดไล่ชนเขาจนเขายอมเขาร้องก็ยังไม่พอ นะนางจะต้องทำอย่างนี้ทุกวันจะต้องไล่ขวิดทุกวันจนตัวเองแท้งลูกนะครับแท้งลูกนางท้องตั้งสิบเดือนแล้วอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนี่ก็เกิดผลเสียกับตัวเอง นะ อ่าอันนี้ไม่เป็นไร ถือว่า มันเกิดขึ้นกับ คอกตัวเองมันเกิดขึ้นกับส่วนตัวอ่าก็เป็นผลเสียแหละนะเป็นผลเสีย ที่เห็นเห็นเลยนะครับที่เห็นเห็นเลยคืออาหารการกินไม่พอ นะปล่อยให้เขาวัวควายเขาพอปล่อยให้ควายเขาผอม พอเขาควายเขาผอมเขาก็ไม่สบายใจคนเลี้ยงก็ไม่สบายใจเอ้าคุณเก็บเงินค่าเลี้ยงไปวันหนึ่งสามร้อยบาททำไมปล่อยให้ควายผมผอม เอาแล้วสิครับทีนี้ก็เป็นเรื่องตอนแรกก็เป็นมิตรนะตอนแรกก็เป็น เอฟ ซี กัน ตอนหลังๆก็เริ่มจะโพสต์ แขวะกันแล้ว เริ่มจะโพสต์แขวะเริ่มจะ หาแนวร่วมเริ่มจะด่ากันแล้วว่า เจ้าโน้นเจ้านี้เอาควายเปิดโครงการแล้วไม่รับผิดชอบเอาควายไปเลี้ยงผอมบางคนถึงขนาดโพสต์ด่ากันหน้าเฟซเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีเป็นความกัน ก็มีนะครับก็มี อันนี้เกิดจากความไม่พร้อมของเจ้าของโครงการ นะไม่ได้คำนวณ ตอนแรกคิดว่าตัวเองน่าจะพอน่าจะอยู่ได้บางคนคิดว่าน่าจะปล่อยไปกับฝูงตัวเองได้ที่จริงไม่พอเอาไปเลี้ยงจริงๆปล่อยไม่ได้เพราะควายที่เอามาหนึ่งไม่เป็นลวดสอง เอ่อเข้าฝูงไม่ได้วิ่งเตลิดเปิดเปิงไปคนเลี้ยงก็เหนื่อย ไปเสียค่า ซ่อมค่าเสียหายให้ชาวบ้านอีกเยอะแยะหมดเลย เพราะอะไรครับเพราะควายที่รับเข้าโครงการมาบางทีเป็นลูกคุณหนูเขาเลี้ยงแบบไม่เคยตกระกำลำบากไม่เคยตากแดดตากนายเลยพอเอามาล้อมลวดพอ แหกลวดไปไปเหยียบย่ำข้าวของชาวบ้านเขาเสียหาย โดนเสียค่าปรับอีกหลายๆตังค์หลายๆพันหลายๆหมื่นก็มี นะครับเพราะมันไปตัวเดียวไม่พอมันพาฝูงใหญ่ออกไปด้วยคนเลี้ยงก็คนสองคนดูไม่ทันดูแลไม่ทันบางทีคนเลี้ยงก็นั่งดูแลแต่หน้าโทรศัพท์นะเลี้ยงปล่อยควายเดินไปเรื่อยไปนั่งเล่นเฟซเล่นเกมเล่นอะไรก็ว่าไป นี่ก็เป็นปัญหานะครับนี่ก็เป็นปัญหา ส่วนปัญหาที่เห็นเห็นกันเลยที่อีกเรื่องหนึ่งก็คือ มันกินเยอะเกิน นะฮะ ไม่ได้คำนวณถึงอาหารการกินคิดว่าเป็นบรรทัดฐานเดียวกันเอาละค่าเลี้ยงวันละสามร้อยทุกตัวไปที่ไหนได้ควายตัวนั้นเอามาหนึ่งพันกว่ากิโลหนึ่งพันกว่ากิโล ควายหนึ่งพันกว่ากิโลนี่กินเยอะนะ กินเยอะนะครับ ถ้าเป็นหญ้าแพงโกล่าอัดแห้งนี่มันกินวันละสองก้อนนี่ก็จอดแล้ว สองก้อนก็สามร้อยแล้ว นะถ้าหญ้าเกรดดีๆเกรด เอ เอ ก็สามร้อยกว่าเป็นไงล่ะ วันหนึ่งถ้าเลี้ยงบางคนเนี่ย เลี้ยง ดีกว่าเจ้าของอีกเจ้าของโครงการนะครับเลี้ยงดีกว่าเจ้าของควายอีกควายก็กินเอากินเอาเพราะมันอดมาบางที นะบางตัวไม่อดบางตัวอยู่บ้านเขาก็กินดีอยู่ดีอยู่แล้วก็กินไปอีก นะบางคนจะบางคนอ่าหญ้าแพงโกล่าไม่มีหญ้าแพงโกล่าไม่พอไปเติมอาหารไปเติมพวกอ่า ข้าวโพดหมักเนี่ยครับข้าวโพด ข้าวโพดสดๆเนี่ยนะเอามาเอามาหั่นเอามาสับแล้วหมักแล้วให้กินหรือหญ้าเนเปียหมักเนี่ย หนักไปกว่าเดิมอีกนะครับควายตันกว่านี่กินวันนึงเป็นร้อยกว่ากิโลนะครับ ร้อยกว่านะครับใครจะว่ากินสิบเปอร์เซ็นต์ลองดูเถอะคนที่ไม่เคยทำไม่รู้หรอกคนที่ไม่เคยเลี้ยงไม่รู้หรอกครับ มันไม่มีจริงครับคำว่าสิบเปอร์เซ็นต์นะ เออมันจะมีอาจจะมันมีแต่สูงกว่ากว่าเท่าไหร่นั่นแหละ นะใครจะไปจับปากมันบีบไว้ได้ล่ะพี่น้องทราบไหมครับว่าควายเนี่ยมันไม่เหมือนวัว วัวเนี่ยโอเคกินสิบเปอร์เซ็นต์ นะ วัวเนี่ยกินแค่สิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัว อย่าไปเอาสถิตินี้มาใช้กับควายไม่ได้นะครับ ควายกินจนขี้ไหลแล้ว นะครับกินจนขี้ไหลเดินขี้ไหลเป็นแรดเลยเดินขี้ไหลเป็นเอ่อฮิปโปโปเอตัวฮิปโปอยู่ในน้ำอ่ะนะฮิปโปเนี่ยมันจะขี้ไหลแล้วกับสะบัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บควายเหมือนกันกินไปขี้ไหลไปสะบัดทิ้งไปกินไปขี้ไหลไปสะบัดทิ้งไป ถ้าเราเลี้ยงแบบ เกิน limit สามร้อยไม่พอกินหรอกครับ ไหนจะค่าแรงงาน ไหนจะค่าน้ำ ไหนจะค่าโน่นนี่นั่นเอา มันจะเอาตรงไหนมาพอสามร้อย ใช่ไหมครับวันละสามร้อย พอจะเก็บเกินจากนั้นเอาแล้วเจ้าของควายเริ่มบ่นแล้วมันจะคิดราคาสร้างตึกสร้างคอนโดหรือยังไง ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะเป็นไฮไลท์หลังหลังคลิป อีกเรื่องหนึ่งที่เจ้าของโครงการบางคนไม่ได้คำนวณถึงเลย นะครับไม่ได้คำนวณถึงเลย แต่ผมเคยเจอ นะผมเคยเจอ ปัญหาเยอะแยะมากมาย บางตัวผสมติดง่ายโอเคจบเร็วเคลมเร็วไปเลย บางตัวพี่น้องครับเอามาแล้วผสมแล้วผสมเล่าไม่ติดสักทีบางตัวอยู่เป็นครึ่งครึ่งปี เจ้าของก็เริ่มจะถอดใจ นะครับเจ้าของก็เริ่มจะถอดใจเริ่มมีแรงบ่นเริ่มมีเสียงบ่นเสียงอะไรต่างๆมา เพราะไม่รู้ตัวเองไม่รู้นี่ครับคิดว่าเอาละเขาเปิดโครงการรับประกันติดก็เอาไปเข้า นะเอาไปเข้าไปเข้าไปทำที่จริงความสมบูรณ์เรื่องสุขภาพความสมบูรณ์เรื่องมดลูกมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องหมด ภาระก็ต้องอยู่กับเจ้าของโครงการ เจ้าของโครงการบางคนมีหมอประจำฟาร์มอยู่ก็โอเคพอช่วยได้พอแก้ไขได้บางคนไม่มีหมอประจำฟาร์มต้องจ้างหมอต่างถิ่นไปต่างที่ไป เสียค่าพยาบาลเสียค่าหมอค่าพยานพาหนะค่าดูแลค่าเลี้ยงดูเยอะแยะมากมาย เอาที่ไหนมาครับก็อยู่ในวงนั้นแหละ ก็อยู่ในวงตรงนั้นแหละนะในวงที่เปิดโครงการนั่นแหละ พูดแล้วหน้าขนหัวลุกคืออีกเรื่องหนึ่ง ตายขึ้นมาทำยังไง นี่เรื่องนี้น่าคิดไหม อย่างผมเอง เมื่อต้นปีนี้เอง ผมรับควายลูกศิษย์มาเข้าโครงการ ปรากฏว่าลูกศิษย์เนี่ยไม่เคยให้ควายนอนแช่โคลนเลย ควายยืนลงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วควายไม่ตั้งท้องก็ส่งมานะครับส่งมา ปรากฏว่าผมก็ปล่อยไปเลี้ยงกับฝูง มันไปเห็นบ่อ บ่อนี้ลึกมาก เป็นบ่อลึกและไม่มีไม่มีทางลง เป็นบ่อชันๆ ด้วยความที่มันไม่เคยเห็นน้ำ ด้วยความที่มันอยากเล่นน้ำ ไอ้ทั้งชีวิตมันเคยเห็นนั่นแหละ แต่ไปอยู่กับฟาร์มเขาแล้วไม่เคยเล่นน้ำ มันโดดลงไปทั้งห้าตัวเลยครับ อืมชุดนั้นควายห้าตัวนะ มาห้าตัว มันโดดลงไปอยู่ในนั้นนะครับ ผมขนหัวลุกเลย นึกว่าเรียบร้อย ไม่ขาหักก็ต้องมีปัญหาแน่ ปรากฏว่าพี่น้องครับ ผมโชคดี ไม่เป็นอะไรสักตัวเลย แต่นั่นแหละครับ ผมต้องไปจ้างแมคโครมา ขุด <laughs> ขยายปากบ่อให้กว้าง เพื่อจะให้ควายเดินขึ้น อ้าว วันแรกก็แมคโครก็คิดว่าเอาแค่เจาะรูพอให้มันเดินขึ้นได้ก็พอแล้ว อ่า ก็เปิดปากไว้ไม่กว้างก็ยังมีความชันอยู่ วันที่สองมันลงไปอีกครับ เออ เอาเข้ามันสิ วันที่สองมันลงไปอีก จ้างแมคโครมาอีกทีนี้ อ่ะพอจ้างแมคโครมา ผมก็เข็ดแล้วทีนี้ไม่เอาแล้ว รู้รู้อย่างนี้แล้วไม่เอาแล้ว วันที่สามผมเอารถไถมาดัน กลบบ่อเลยครับ กลบบ่อไปเลยหมดเรื่องหมดราวเสียเงินค่าแมคโครสองวัน เสียเงินค่ารถไถ รวมรวมแล้วเกือบหนึ่งหมื่นบาท นี่ นี่คือหัวอกของเจ้าของโครงการนะ หวานอมขมกลืน ไม่ได้ไปเรียกเพิ่มจากเจ้าของควาย มีแต่ใจหายว่ามันตายหรือเปล่าวะ แต่พอมันตายปุ๊บ ราคามันจะเพิ่มอีกเท่าตัว จากปกติเขาซื้อมาแสนหนึ่งเขาจะบอกเราว่า โอ้ยควายตัวเนี้ยยังรักยังชอบเลย อย่างหวงเลย เนี่ยเขามาขอซื้อห้าแสนยังไม่ขายเลย เพราะว่าผมซื้อมาสองแสนแปด แล้วมาขอซื้อห้าแสนกำไรสองแสนสองยังไม่ขายเลย เป็นยังไงล่ะครับ เราควายอยู่กับเราแล้วเสียชีวิตในมือเรา เราจะคิดยังไงครับ เขาบอกว่าห้าแสนยังไม่ขายเลย สารพัดที่เขาจะพูด ตัวตัวเจ้าของควายถ้าเป็นผู้ชายก็หนักแน่นอาจจะพูดน้อยหน่อย โอ้ถ้าเป็นผู้หญิงเราเรียบร้อยเลยทีเนี้ย ชักแม่แม่น้ำทั้งห้ามาครบ เผลอแม่น้ำอิรวดีอยู่ประเทศอินเดียก็มาด้วย แม่น้ำจันทราแม่น้ำมาทั้งหมดนะครับ ทีนี้แหละครับ เมื่อควายเขาตายสัตว์เขาตาย เงินไหลไหมครับ เงินไหล เพราะว่าเขาไม่ได้จะเขาไม่ได้ส่งมาเพื่อตาย นะเขาส่งมาเพื่อ ทำท้องเออถ้าเราไปปล่อยควายเขาเผลอเลอประเภทที่ว่ารถชนตายบ้างตกบ่อตายบ้างเชือกพันขาตายบ้างอันนี้ความรับผิดชอบต้องอยู่ที่เจ้าของโครงการ ยกเว้นว่าควายมันป่วยมาแล้วมามาป่วยเอออย่างง้นอย่างนี้อ่าแล้วมามาถึงคอกเราแล้วมาป่วยซ้ำก็พอจะคุยกันได้มีเวลารักษายาวนานก็พอจะคุยกันได้ว่ามันป่วยนะมันอะไรนะ อ่า แต่นั่นแหละครับ ลองนึกดู ลองนึกดูครับผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้พี่น้องเปิดโครงการไม่ได้บอกว่า ให้พี่น้องคิดกันแพงๆ อะไรอย่างนี้ไม่นะครับ แต่ผม พูดในฐานะที่ว่าไปเห็นน้องท่านหนึ่งโพสต์ผมก็ไม่อยากให้น้องเขาเสียกำลังใจเนาะแต่ว่าน้องเขาก็บอกเขาปิดโครงการแล้วไม่ไหวเขาสู้ไม่ไหว นะครับไม่มีความคุ้มทุนเลยเขาอยู่เฉยๆสบายกว่าสบายกว่ากันเยอะเลยอยู่เฉยๆดีกว่าขายน้ำเชื้อก็สบายสบายไม่ต้องไปรับความไม่ต้องไปรับผิดชอบควายใครเข้ามาเข้าโครงการ นะอันนี้เข้าใจได้อันนี้เข้าใจได้แต่ผมเอามาเล่าให้ฟังว่าหัวอกของเจ้าของโครงการ นะครับบางทีอยากจะมันเป้าหมายนะคืออยากจะทำให้มันสำเร็จแต่บางที สุขภาพร่างกายสัตว์ไม่ให้ความร่วมมือ มันก็สำเร็จยากพี่น้องครับมันก็สำเร็จยาก นี่จากใจคนเจ้าของโครงการนะผมเองเปิดโครงการไม่ท้องไม่กลับบ้านมาละสามสี่ปีแล้ว นะครับผมทำควายท้องออกไปเยอะแยะมากมาย นะแล้วก็ มีไม่ท้องก็มี นะครับควายที่มีปัญหามากๆไม่ท้องก็มี แต่ส่วนใหญ่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ท้องออกไป ร้อยตัวมีห้าตัวที่ ผิดพลาดที่ไม่ไม่สามารถตั้งท้องได้นั่นหมายถึงว่า มดลูกระบบสืบพันธุ์เสียของพระผมผมทำจนทุกวิถีทาง ดูแลทุกวิถีทางไม่มีคำว่าปล่อยออกไปง่ายๆยกเว้น หมดหนทางประเภทท่อน้ำรังไข่ตันอะไรพวกนี้ก็ไม่ว่ากันเนาะหรือประเภทไม่มีรังไข่ประเภทเป็นหมันถ้าประเภทเป็นหมันง่ายครับมาถึงตรวจแล้วถ้าไม่มีรังไข่ไม่มีอะไรก็ไม่ต้องไม่ต้องผมผมให้กลับเลยนะครับผมไม่กลับเลยเพราะประเภทนั้นจะไม่รับอยู่แล้วแต่แต่บางคน ดื้อแพ่งอยากจะทำอยากจะให้ทำก็คุยกันว่า อืมไม่รับประกันนะทำให้ได้แต่ค่าเลี้ยงดูต้องมี เนี่ยครับก็ ฝากไว้ให้คิดนะครับฝากไว้ให้คิดก่อนที่จะเปิดโครงการ หรือก่อนที่จะเอาควายวัวเข้าโครงการเราต้อง คุยกันให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะทะเลาะกันนะครับเดี๋ยวคุยกันให้เรียบร้อยแล้วก็ นึกถึงอกเขาอกเรานะครับแล้วก็พยายามอย่า อย่าไปมองเงื่อนไขเยอะเอาเรื่องความเป็นจริงมาว่ากัน นะบางทีร่างกายสัตว์เราไม่พร้อมจริงๆเขาเปิดโครงการมาเขาก็อยากจะทำให้เราได้นั่นแหละแต่ถ้ามันไม่ได้ทำยังไงต่อ นะจะหยุดหรือจะไปต่อคุยกันดีๆอย่าทะเลาะกันบางทีเพื่อนรักกันแท้ๆเพื่อนซีกันพอเอาควายมาเข้าโครงการกลายเป็นศัตรูกันไปฉิบ นะปกติคอมเมนต์กันในเฟซดีๆพอควายมาเข้าโครงการเปิดหน้าเฟซมาก็ด่าเจ้าของโครงการเละเทะหมดแล้วเป็นคดีเป็นความกันก็หลายเจ้า นะคนที่มีพ่อพันธุ์สวยๆก็อยากจะเปิดรับบริการพี่น้องคนที่ไม่มีพ่อพันธุ์เนาะบางทีเข้ามาจากบ้านไกลค่าจะค่าใช้จ่ายมันก็สูงก็เข้าใจนะครับค่าเดินทางอะไรต่างๆก็ต้องคำนวณให้ดีเราได้แล้วเราคุ้มหรือเปล่านะครับโอเคครับสวัสดีครับ